กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับคุณพระช่วยเสนอฉ่อยอารมณ์ขันรู้เท่าทันสื่อตอนยายโย่งคอลเซ็นเตอร์
เออเออเออเงย ยายโย่งจอมซาเสือฉันเป็นคอเซ็นเตอร์รุ่นสูงวัย ฉันเคยทำอาชีพสุจริตแต่ว่าโดนโควิดทำพิษภัย แต่ก่อนก็เคยลงฟาร์มกุ้ง แต่ว่าไม่ลุงเลยเปลี่ยนใหม่ ไปลงเป็นฟาร์มปลาน่าเวทนาปลาก็มาตายก็เลยเปลี่ยนไปลงน้ำเต้า แต่ดันเจ้าเปิดมาเป็นไก่ เออหมดตัวให้กับเจ้าไม่น่าลงน้ำเต้าน่าเสียดายก็เลยต้อง มาหลอกเขาหาคนโง่เง่าไอ้ที่หลอกง่ายๆบางก็หลอกว่าข้างนี้ชำระทางนี้ก็จะสะดวกสบาย บางก็หลอกว่าได้รางวัลไอ้หลอกนี่หลอกนั่นจนรวยใหญ่ ตอนนี้ได้เวลาต้องรีบหาลูกค้ารายใหม่
เอ้ยอยากจะรวยได้เงินล้านจะออกจากบ้านไปตั้งตัวใหม่สาธุและขอให้เงินเขา โทรมาที่เล่าจะรออะไร โทรดิ
ได้เวลาโทรแล้วเหรอเอางั้นคอเซ็นเตอร์ก็จะได้โทรไปอ่ะสวัสดีจ้ะลูกค้า
เออ
นี่ยายโทรมาจากแบงค์ใหญ่ รหัสพนักงานนะจ๊ะ สามสี่ห้าขอขวดขอไข่
แน่
อ่ะ
มีรหัสพนักงานด้วย
อ่ะ
นี่ยายคนสวยไว้ใจได
เฮ้
นี่ทำไมเสียงจึงแก่แก่ลูกหลานไม่ดูแลเหรอครับยาย
อ๋อก็พอดีรับพาร์ทไทม์เพิ่มหาเงินเสริมซื้อหมากยาย
แหมแล้วทำไมถึงโทรมา อยากทราบว่ามีเรื่องอะไร
เออคืออย่างงี้ฟังนะคุณได้สิทธิพิเศษเรียกว่าเป็นแพ็กเกจที่เราจะมอบให้เพียงแค่บอกรหัสแล้วก็บัตรเครดิตคุณก็จะมีสิทธิ์รับเงินไป
ว้าย
อ่ะ อ่ะ
เท่าไรจะยายจ๋า
แค่ล้านกว่าๆสนใจไหม
โอ้ยไม่ต้องถึงล้านกว่าๆแค่พันกว่าๆแล้วผมก็สนใจ
โอ้ย โอ้ดีค่ะดีเออเอ
เอ
ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะไหนเล่ามาหน่อยได้ไหม
อ๋อเมียผมมันเขี้ยวมากมันดุจนผมอยากจะระบาย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ชีวิตผมมันจนจน
โอ้
เมียก็ขี้บ่นก็จะบ้าตาย
โอ้น่าสงสาร
วันวันให้กินแต่ไข่ต้ม
โอ้ย
กินจนหน้ากลมแล้วเป็นรูปไข่
นั่น
เมียให้เงินใช้แค่วันละร้อย
โอ้ยพ่อคุณ
ได้เงินก็น้อยมันยังมายืมใช้
อุ้ยตาจะไหล
นี่ วันนั้นยืมผมไปพันห้า
อืม
คิดดูสิว่าผมจะเอามาจากไหน
โอ้โอ้โอ้
บอกว่าผม ไม่ประหยัด
โอ้
แทบจะกินข้าววัดแล้วครับยาย
โอ้ยพ่อคุณ
ถ้าเจอหน้าจะด่ามัน
นี่จะด่าใครกัน
ด่าแกไง
อะไรนะฮะอะไรนะอะไรนะ
อุ๊ย
เสียงเสียงอะไร
ฮะ นี่พอฉันกลับบ้านก็มาเร็วหน่อยถ้าคุยกับเมียน้อยอยู่ใช่ไหม
โอ้ย โอ
เสียงอะไร
้ย
ฮะ
เสียงอะไร
คุยกับเมียน้อยเหรอ
เมียน้อยที่ไหนเล่า
ต้องเลย
เขาจะเอาเงินล้านมาให้
เงินล้านอะไร
แค่ส่งเลขธนาคาร
ฮะ
จะได้เงินล้านอย่างมากมายเออ้
โอ ยโธ่เอ๋ยแล้วพอจอมเซอร์พอโดนคอเซ็นเตอร์หลอกง่ายง่ายนี่
เออเขาบอก
เดี๋ยวฉันคุยกับมันเองเพราะฉันรับมือเก่งเดี๋ยวฉันคุยให้ คุยให้เออว่าคุยให้
อะไรอะ
คุณคอเซ็นเตอร์สวัสดีจ้า
นี่ใช่คุณภรรยาคุณควงไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอเลขบัตรบัญชีบัตรเครดิต
ฮะ
คุณจะได้สิทธิ์เป็นเศรษฐี
น่ะเห็นไหม
ใหม่
อ๋อคุณยายโทรมาก็ดียายเป็นผู้โชคดีเหมือนกันนะยาย
ฮะ
คนไหนโทรมาก็ที่บ้านฉันก็จะได้รางวัลเงินก่อนยายยายได้หนึ่งล้านบาทถ้าเหมือนกันยายจะรับสิทธิ์นั้นกันไหมล่ะยาย
โอ้
ฮะ
ยก็ดีสิคุณหลานอยากจะได้ซื้อบ้านซื้อรถใหม่
ล่ะคะ
อยากจะเอาเงินแล้วไปเที่ยวเกาหลี
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยายยายแสบหูแล้วตะโกนทำไมเนี่ยบอกเบาๆหน่อยฟังไม่ชัด
บอกเบาๆเลย
เออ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 ยายจะเอาเงินไปเที่ยวเกาหลีตามรอยซีรีส์ก็ที่ตั้งใจ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ยายต้องทำยังไงดี
อ๋อก็บอกบ้านเลขที่มาสิคุณยายอ่า
บ้านเลขที่เหรอ
อ่ามีบ้านเลขที่อะไรคะ
เออเออเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ค่ะ
บ้านเลขที่ยายห้าเจ็ดสองบ้านอยู่ริมคลองมีน้ำใส
ห้าเจ็ดสอง อ๋อริมคลอง
นี่ หน้าบ้านยายมีหมาหลังอาน
โอ้ละเอียด
สวนหลังบ้านมีต้นไม
โอ้มีต้นไม้ค่ะค่ะค่ะ
้ บอกพิกัดสักขนาดนี้รีบมาสักทีอยากรวยไวๆเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยายไม่อยากเป็นคอเซ็นเตอร์โกงก็อยากจะเป็นยายโยงเศรษฐีใหญ่
โอ้ก็รู้ตัวน่ะ เอ้ยพิกัดบ้านยายชัดดีเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะรีบไป มาแล้วจ้าเจ้าหน้าที่
อ่ะ
เอาแล้ว
ไม่เห็นมีแล้วเจ้าหน้าที่อยู่ไหนอ่ะ
อ่าอยู่ไหนเหรอ
อยู่ไหน
ก็ฉันนี่แหละเจ้าหน้าที่ดูให้ดีๆนี่ตำรวจยิงไง เออ
นี่แกเป็นตำรวจเหรอ
ใช่แล้วเออเออแล้วจะมาจับยาย
โอ้โห
อ้าว
เออเพราะว่ายายเป็นภัยต่อสังคม
สังคมไงสังคมไง
ถ้าจะล่มจมเพราะคนแบบยาย
โอ้
นี่อยากจะฝากทุกทุกคนอย่าไปหลงกลแบบง่ายง่ายควรใช้สติอย่างรอบคอบก่อนที่จะมอบข้อมูลให้ จับเลยอย่างนี้จับเลยผิดกฎหมายนะคุณยาย
จับจับ
ยาย
ยายฟังแล้วก็คิด
ไป
ไม่น่าทุจริตหลอกลวงใคร
เป็นคอลเซ็นเตอร์ความผิดมหันต์นะ
หลอกลวงใคร
ไปเลยไปเลย
ไป
ตอนนี้ขอถามทีเดี๋ยวว่ายายจะหนีตำรวจได้ไงเอชา
ถามอะไร เอชาเอชาชาชา
ไม่ได้
ยังไม่ทันเหรอ
ชาชา
ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน
หน่อยแน
เฮ้ยเดี๋ยว
่ ไม่ได้
ไม่ให้โอกาสหนีเลยเหรอ
ไม่ได้